ทางหนึ่งที่ต้องขับออกคือทางปัสสาวะเนี่ยมีอะไรที่จะช่วยเร่งให้การขับออกทางปัสสาวะได้ดีขึ้นไหมครับ
การขับออกทางปัสสาวะหรือว่าจริงๆแล้วขับออกโดยทางน้ำเนาะหนึ่งก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะเพื่อให้มีพาหะที่จะพามันขับออกไปได้ถัดมาก็คือออกกำลังกายให้มากให้เหงื่อมันออกมากขึ้นมันก็จะกำจัดสารพิษออกไปทางเหงื่อได้ดียังมีสารเคมีบางตัวที่มันช่วยดึงเอาหมู่โลหะหนักออกไปด้วย
โอเคซึ่งอันเนี้ยนะต้องบอกว่าเขาเจอโดยไม่ได้ตั้งใจจะมาขับสารพิษนะเราเรียกว่าสาร EDTA เป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเหตุผลที่เขาคิดสารตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำที่กระด้างเกินไปแต่การที่ใส่เข้าไปเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถจับพวกประจุบวกไอออนได้ดีมากปรอทเองตะกั่วเองแคดเมียมสารหนูก็เป็นประจุบวกแรงๆนั่นเลยดังนั้น EDTA เนี่ยก็เลยจับได้ดีมากเขาค้นพบว่าหน้าที่สำคัญคือการดึงพวกโลหะทั้งหลายเนี่ยออก
แล้วต่อมาก็เลยเอามาใช้ในการแพทย์ในการช่วยรักษาโรคเลยซึ่งกระบวนการที่เขาเอามาใช้เขาเรียกมันว่าคีเลชั่นคือการเอาสารบางตัวเข้าไปจับโลหะหนักแล้วก็ขับทิ้งออกไปจากร่างกายทางปัสสาวะอุจจาระต่างๆ
ใช่